เอ่อ Maruhiro Showa สี่สิบห้า เซน Nisai Male นะครับ ก็อีเวนต์ Maruhiro Favor Weeks นะครับ เปิดทุกวันเลยนะครับ ตลอดทั้งสัปดาห์นะฮะ ก็ปิดประมูลวันละสองตัวนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปลาที่มี body นะครับ โดดเด่นนะครับ ในเรื่องของทรงหัวนะฮะ แล้วก็ความสูงของช่วงตัวนะครับ ความ high ของช่วงตัวนะครับ ช่วงตัวแบนสูงดีมากนะ แล้วก็ช่วงท้องเนี่ย firm มากนะครับ ช่วงล่าง firm แล้วก็ตัวศอกจักแร้เนี่ยเต็มนะครับ เต็มแล้วก็ไล่ตรงมานะครับ ตัวนี้แดงเป็นสี่ตอนห้าตอนนะครับ ดูไม่ยากแล้วนะครับ แล้วก็ดำเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ่อ finishing นะครับ ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ก็เหลือแค่ช่วงหน้านิดหน่อยนะ ตรงนี้เรามีเก็บคีว่าออกไปนะ มันมีแบบไม่ค่อยเต็มเกรดอยู่นะ ก็เก็บออกให้มันคมนะครับ แล้วก็มีเก็บที่หน้าไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้น่าจะเห็นรอยอยู่ ก็ตรงสองจุดนี้นะครับ ลูกค้าที่ประมูลตัวนี้ไปเนี่ย ตอนรับปลาจะไม่มีแล้วนะครับ ใช้เวลาในการ recover นะครับ ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ ก็ พอๆกับปลาประกวดนะ ปลาประกวดเนี่ยผมก็จะเริ่มเก็บรายละเอียดนะครับ ก่อนวันงานนะ ประมาณสักสามอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็จริงๆก็แต่งมาประมาณเกือบๆอาทิตย์แล้วนะ แต่ยังเห็นรอยอยู่นะ ดำก็ดูง่ายนะ pattern ดูง่ายแล้วนะครับ body ตัวนี้ดีมาก น่าจะเป็นปลาที่กินได้เต็มเหนียว เรียบร้อยดี แต่ก็รอแผลหายนะ ก็จะดูสวยงามกว่านี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปลาที่ขึ้นไซส์ใหญ่ได้นะครับ ดูจากกระดูก เอ่อ กระโหลกนะ แล้วก็กระดูกบนตัว ความสูง เอ่อ volume นะครับ ความยาวเนี่ย น่าจะเป็นปลาที่ขึ้นไซส์ใหญ่ได้นะครับ ก็เปิดราคาเบาๆนะครับ ใครที่เคยไปมารุโร่ก็จะทราบราคาดีนะครับ แบบนี้ ควรจะประมาณเท่าไหร่นะครับ มีแค่รอยเก็บนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้หายอยู่แล้ว ถึงหายแล้วเลี้ยงไปมันอาจจะขึ้นมานิดนึงก็อาจจะซ้ำอีกรอบนึง ผมว่าน่าจะอยู่แล้วนะ เพราะว่าคีวะบนตัวที่เหลือมันก็ เอ่อ ไม่ได้เก็บเลยนะครับ ตัวที่เหลือโดยรวมก็ถือว่าดี คือถ้าเก็บเนี่ยมันจะเห็นรอยอย่างเงี้ยนะครับ เห็นที่ไหล่ เห็นรอยช้ำๆแห้งๆนะครับ เอ่อ Maruhiro Showa สี่สิบห้า Cm Male นะครับ ก็ ลุยได้เต็มที่นะครับ Maruhiro Fever Week นะครับ ตัวนี้ก็ลายเข้าใจง่าย ดูไม่ได้ยากอะไร หุ่นตัวนี้โดดเด่นนะครับ โดดเด่นที่หุ่นนะครับ ขอบคุณครับ